รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับเช่นเคยนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาห้าโมงครึ่งเรากลับมาพบกันประจำเลยนะครับต่อจากรายการดาวินชีก็คือรายการของเรา The Eye ครับ
เย้ เอ้ย
ดูดาวินชีถ่ายภาพถอดรหัสกันไปเรียบร้อยแล้วมาสู่รายการเรานั้นแค่ดวงตาเท่านั้นครับถือว่าง่ายกว่ากันเยอะรายการของเราตอนนี้เป็นที่พูดถึงกันไปทั่วเลยนะครับว่ารายการนี้เป็นรายการที่แจ็คพอตแตกเยอะที่สุดเอาละครับมาดูผู้แข่งขันของเราดีกว่าวันนี้ท่านที่เป็นผู้โชคดีได้รับการคัดเลือกมาจากผู้แข่งขันจากทางบ้านนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องมุกครับผม สวัสดีครับ
<laughs>
หน้าตาอย่างนี้ต้องถูกใจพี่ป๋องผมแน่นอนเลยหน้าตาสวยเลยนะครับทำอะไรอยู่ครับผม
สวัสดี ก็เพิ่งจบค่ะปีสี่คณะนิเทศศาสตร์แล้วก็ทำฟรีแลนซ์ค่ะนักแสดงนักร้องอย่างนี้ค่ะ
มีหน้าล่ะเห็นไหมหน้าตาดี
ถูกใจป๋องเลยครับ
ครับผมกระดีกระด้าเลย เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ใจเย็น
เดี๋ยวก่อนสิครับ
จะทำอะไรบอกกันดิ
มาใกล้ๆพี่หน่อยได้ไหมครับ
อืม
เอ รู้เปล่าว่าผมทำอะไรมาใกล้ๆหน่อย
เกาหลัง
ไม่ใช่ครับผมเล่นมุกครับ
ฮะ
โอ้ยค่ะ
เขาชื่อมุก อันนี้คือการเล่น
แหมดีไม่เงียบ
<laughs> ใช้ได้มุก
ดียังพอมีหาบ้าง
ไอ้มุกมุกนี้มุกนี้พอได้ครับพอผ่านพอผ่าน
อ่าโอเคครับ
วันนี้ขอให้โชคดีแล้วกันให้ได้หนึ่งแสนบาทเหมือนกับทุกๆคู่ที่ได้มาเกือบหมด
ค่ะ ค่ะ
ซ้อมดูก่อนว่าถ้าไปถึงดวงตาคู่ที่สิบต้องไปเห็นตาจริงๆเนี่ย
เออ
เราจะมันเหมือนอย่างที่เราดูในทีวีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ลองดูครับคุณมุกมา ลองดูสิครับ
<laughs> ดวงตานี้น่ากลัวนะคะ
น่ากลัว
ใช่ใช่ใช่
คิดว่าน่าจะเป็นใคร
โอ้โหทำไมพี่จอนนี่เอาคนแบบนี้มาคู่กับหนูอ่ะ
เป็นไง คนแบบไหนหล่อขนาดนี้
โอ้โห รู้เลยค่ะดูแล้วรู้เลย
ดูแล้วรู้ว่าเป็นใครครับ
เขาเป็นคนที่มีความลี้ลับแล้วก็ชอบเรื่องลี้ลับแล้วก็หน้าตาดูน่าจะไม่ใช่คนดีเท่าไหร่
อืม เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คนดีเลยนะดูจากตานี่รู้ได้เลยว่าไม่ใช่คนดี
ไม่ใช่ใช่ดูจากตาไม่ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่เลยเขาจะมีแล้วดูเขาน่าจะมีเซนส์เรื่องภูตผีปีศาจอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ใช่ใช่
เหรอครับ เหรอ เขาเป็นหรือเปล่า
เป็นผีเหรอคะ
<laughs> บางทีเขาอาจจะเป็นอยู่ก็ได้นะมาเรามาอยู่ไกลๆเขาหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเขาออกมาแล้วเขามาทำร้ายร่างกายเอามาน้องมุกไทยเลยคนที่อยู่ในตู้นี้คิดว่าน่าจะเป็นใครครับ
อืม พี่ป๋องค่ะ
ป๋องไหนครับ
อ่าพี่ป๋องกพลค่ะ
คุณป๋องกพล เขาก็เป็นคนดีนะ
เหรอคะ
เหรอ
เหรอคะโอเคค่ะ
เขาเป็นคนดีนะพี่ป๋องนี่เป็นคนน่ารักเลยนะ
อ๋อโอเค อ๋อโอเคค่ะ
ตลกสนุกสนาน เมื่อกี้บอกว่าดวงตาไม่น่าจะเป็นคนดี
อืม ก็เห็นเขาแบบมีเรื่องพูดผีปีศาจอะไรแล้วเขาน่าจะ
จริงเหรอ อ๋อเรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่าว่าคู่แข่งขันของคุณมุกในวันนี้จะใช่คุณป๋องกพลทองพลับหรือไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ ใช่ใช่
และดวงตาและดวงตาเป็น
เฮ้ย
คุณป๋องกพลทองพลับสวัสดีครับ
ครับ
ป๋องเชิญเลยครับมาเคลียร์กันเอง
เออพี่จอนนะ ก่อนจะเคลียร์เนี้ยเคลียร์นี้ก่อนไหมฮะ ทีมงานพี่ไม่ชอบอะไรผมอะฮะ
มันยันพี่ออกมาเหรอครับ
ประตูกระแทกเขานี่เลยเมื่อกี้นี้
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องเทคนิค
อ๋อเหรอฮะ
ครับผมมันเป็น
ไม่ได้แกล้งกันใช่ไหมฮะ
มันเป็นรีโมทเป็นกลไก
อ๋ออ๋อรายการนี้ก็มีที่วางมือด้วยครับ
ไม่ได้ที มีครับผม
โอ้ย
อันนี้แนะนำให้รู้จักกับพี่กระป๋อง
เหรอฮะ
ชื่อกระป๋องนี่ป๋อง
อ๋อนี่กระป๋องนี่กระป๋อง
นี่อ่า
ตอนที่พี่ป๋องออกมามาจุกผมนึกว่าเป็นกุมารแก่ครับ
ต่อยท้องเลย
เรียกว่าแก
แล้วต่อยท้องร่วงเลย
เอ อ
นะครับ
ผมบอกแล้วว่าเวทีนี้ห้ามมีสองป๋องฮะ
นี่มีสองป๋องอยู่ในรายการเดียวกัน
ต้องมีแค่ป๋องเดียวเท่านั้น
ต้องมีป๋องเดียวเพราะฉะนั้นป๋องนี้
ไป
เฮ้ยพี่เขาเป็นตัวช่วยพี่นะพี่จะไล่เขาเลยเหรอ
เอาเหรอฮะ เอาถ้าไอ้นี่ไอ้นี่อยู่ผมไปครับผม
เดี๋ยวก่อนเล่นด้วยกันก่อน
ได้ครับ
ต้องบอกพี่กระป๋องว่าแขกรับเชิญหรือผู้แข่งขันของเราหลายๆท่านนะครับซึ่งเป็นกลุ่มก้อนกวนเป็นเพื่อนเป็นน้องพี่เนี่ยมาครบหมดแล้วแล้วทุกคนบอกว่าฝากเชิญพี่ป๋องมาที
ครับ
ผมอยากจะรู้จริงๆว่าพี่ป๋องเนี่ยได้แค่ไหน
ครับ คือไอ้พวกนั้นมันพวกกะโหลกกะลาฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ผมดูอยู่หลายคนละ
กะโหลกกะลา
แท็กพลันยูหรือใครก็ตามแต่ไอ้จงไอ้แจ็คแฟนฉันใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่
พวกนี้กระจอกงอกง่อยฮะ
อ๋อเหรอ กระจอกมาก
พวกนี้ความรู้เท่าหางอึ่ง
แล้ว
นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรหรอกครับ
นี่เขาบอกว่าเขาพลาดแถวแถวข้อหกข้อเจ็ดเขาอยากรู้จริงๆว่าพี่ป๋องเนี่ยจะตกม้าตายข้อไหน
ผมอยากให้รายการนี้มีสักยี่สิบข้อครับ
นี่ จะเลยข้อสิบไปอีก
มันเลยมันเลยอยู่มันเลยอยู่แล้ว
มันเลยอยู่แล้วแสดงว่าวันนี้จะเอามาแจ็คพอตอีกแล้ว
ไม่มีปัญหาครับ
ได้สบายสบาย
แล้วผมไม่เอาด้วยนะฮะถ้าได้ผมจะให้น้องหมดเลย
โอ้ สาธุขอบคุณค่ะ
แต่
แต่ก่อน
ผมขอกอดน้อง
ขอขอได้ชื่นใจสักที
หนูทายถูกไหมคะ
แม้ นี่เขาเป็นคนดีเขาขอก่อนไงรักกัน
อ๋ออ๋อ
รักกันไง
เออ
ใช่ไหมไม่ใช่
เราก็อย่าเสแสร้งเป็นคนดีนะ
พยายามช่วยให้เป็นคนดีอยู่แล้วน้องเขาบอกว่าดวงตาเนี่ยเป็นดวงตาแห่งความชั่วชั่วร้าย
พี่จอน ครับ ไม่นะ
พี่ป๋องเป็นคนยังไงครับ
เราเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เรารุ่นเดียวกันโอ้โห เรารุ่นเดียวกั
พี่ดวงตาผมก่อน
น ก่อนผมมาผมทำการบ้านมาหมดแล้ว
มาเรามาประจำที่กันเลยดีกว่าครับกับสิบดวงตาที่รออยู่ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับผม มาครับนก
มาเรามาดูกันดีกว่าครับว่าดวงตาคู่แรกของเราซึ่งสนับสนุนโดยแบรนด์วีต้าเบอรี่ ดวงตาคู่นี้เป็นดวงตาของใครครับ โอ้โห คุณป๋องหัวเราะ
เยอะนะ
คุณป๋องหัวเราะ
ขออนุญาตขออนุญาต
ไม่รู้ตาใส่คอนแทคหรือเปล่า
เขาเป็นนักแสดงนะคะ
เป็นนักแสดง
นักแสดง
ใช่ใช่ตลกด้วย
อ๋อเหรอ
คือแบบ character เขาจะแบบสนุกสนุกตลกตลก
ก็ก็
นี่ตาสวยตาคม
คือตลกก็ได้แอคชั่นก็ได้ บทบู๊ดราม่าได้ผมเคยดู
ค่ะ
เหรอฮะ
ใช่
ผมเคยดู
เขาเป็นลูกครึ่งปะคะ
ผมดูจาก
ถ้าอันนั้นไม่รู้ว่าลูกครึ่งหรือเปล่า
จำชื่อเขาไม่ได้เออ
เออ ผมผมไม่แน่ใจแต่ว่ารู้ว่าเขาเป็นนักแสดงอะไร
ใช่ใช่ใช่
ครับ
นักแสดงต่างชาติเล่นหนัง
ต่างชาติ ดูจากดูจากสีตาใช่ไหมฮะ
ใช่ดูสีตา
อ่า
อะไรมีอะไรเนี่ย โอ้ยอยู่ดีพุ่งพรวดมา
ว่า
นักแสดงต่างชาติเหรอะคะ
นักแสดงต่างชาติฮะ อะไรอะไรแสกๆวะ อะไรแสกๆอะ
เฮ้ยใช่เหรอ
อะไรแสกๆอะเดี๋ยวก่อนนะ
นี่ถึงนักแสดงฮอลลีวูดเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อฮอลลีวูดเลยคนนี้
ใช่ฮะ
เฮ้ยแต่หนูว่าคนไทยแบบลูกครึ่งนะคนไทย
ลูกครึ่ง
เหรอ
อ้าวคิดคิดไม่ตรงกันแล้วครับน้องบุ๊กคิดถึงคนหนึ่งพี่ป๋องนึกถึงนักแสดงต่างชาติเลยฮอลลีวูดเลย
อืม อื
ใช่ฮะ
ดวงตานี่เขาเรียกว่าดวงตาสีน้ำข้าวเลยนะ
ม
ผมนึกไปถึงเขาผมไม่แน่ใจคือผมผมเป็นคนที่ดูหนังฝรั่งแต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้จำชื่อ
อืม
ชื่อ ดูอย่างเดียว
ดูอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย
อื ม
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
โห
ไหนเรื่องเรื่องอะไรที่เล่นว่าหนังแอคชั่น
หนังแอคชั่น
เหรอครับ
หนังที่มันพาลูกพาเมียอะไรเงี้ย แล้วก็หนีอะไรเหตุการณ์ที่มันแบบว่า
อ๋อเหรอ
อะไรโลกถล่มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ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 
เขาเขาจะเอาอย่างนั้นนะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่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 โอ้ย
หมดเวลาแล้วครับสำหรับข้อนี้
เดี๋ยวนะโอ้พี่จอน
ต้องเชิญทั้งคู่กลับมาเข้าประจำที่
เฮ้ยนี่ยากว่ะ
ทั้งคู่กลับเข้าประจำที่แล้ว
เฮ้ย
บอกผมว่าจะตอบหรือใช้ตัวช่วย
ครับ
เคลียร์ก่อนนะพี่จอนนะ
ครับ
ผมเสียหน้านะ
เสียหน้าเลย
ถ้ามาแล้วผมตกรอบตั้งแต่ข้อแรกเนี่ย
ถูก
ไม่ต้องกลัวเสียหน้าครับเพราะว่าตอนนี้หน้าพี่ป๋องก็เสียอยู่แล้วครับ
ไม่แล้ว แล้วผมเป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงนะ
ถูกทุกคนท้าทายไว้มากเลยว่าพี่ป๋องเนี่ยมายังไงก็ต้องแจ็คพอตแตก
ใช่ นี่ผมหมาเลยนะพูดตรงนะ
เสียคนเลยพี่ไม่ใช่เสียหน้าอย่างเดียวเสียคนด้วย
โอ้ย
ใช้ตัวช่วยไหมคะ
ต้องใช้แหละต้องใช้แหละ
ต้องใช้ตัวช่วยแล้วค่ะ
ใช้ตัวช่วย
ใช้ครับ
ใช้ตัวช่วยเหรอครับ
ใช้เลยฮะ
อ่ะมีสามตัวช่วยเปิดปากใช้วิดีโอคอลหรือ
ครับ
ให้พี่กระป๋องช่วย
พี่กระป๋อง
เดี๋ยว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 ครับ
ผมไหว้พี่ฮะ
พี่บอกว่าเขาเก่งไงทำไมตัว
พี่ไม่น่าเชื่อว่าเก่ง
พี่บอกกับผมว่าคนนี้เก่งมากไง
พี่กระป๋องครับ
ครับ
เชิญตรงกลางหน่อยครับ
โอ้โหมาข้อแรกก็ใช้ตัวช่วยกันแล้ว
โอ้สบายก็เขาจะได้ไม่กลับเร็วไง
อ๋อครับ
ลองดูว่าพี่ป๋องรู้หรือเปล่า
อ่า
รู้ทั้งหมดเลยครับจะบอกให้ครับ
พี่ป๋องพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วสแกนเลยครับ ตอนนี้ได้มาแล้วสองรายชื่อ
ครับ
ฟังดีๆนะครับ
ครับ
ในสองรายชื่อมีรายชื่อหนึ่งถูกต้อง
ครับ
ชื่อแรกที่ได้มาเป็นชื่อของใครครับ
ตั๊กบริบูรณ์ครับ
ตั๊กบริบูรณ์ ชื่อแรก
อืม
ชื่อที่สอง
หนูบอกแล้ว
ชื่อใครครับ
เอ็ดเวิร์ดนอร์ตันครับ
เอ็ดเวิร์ดนอร์ตันนี่ดาราฮอลลี
แต่
โอ
วูดอย่างที่พี่ป๋องบอกเลย
ก็ใกล้เคียงนะ แต่ก็ใกล้นะ
เอ็ดเวิร์ดนอร์ตัน
นั่นก็ฝรั่ง
ฝรั่งเลยดาราฮอลลีวูด
ไอ้ตั๊กมันก็ไอ้ตั๊กมันก็มีความเป็นฝรั่งนะพี่จอน
เออเนี่ย
ถูกถูก
แต่มันฝรั่งแคระไง
ฝรั่งแคระ
อันนี้ฝรั่งแคระไง
ฝรั่งแคระฝรั่งแคระ
ฝรั่งแคระ
หนูว่าเหมือนพี่ตั๊กอะแว็บแรกอะอืม
ตั๊กบริบูรณ์ ผมว่าตั๊กบริบูรณ์อะ
คิดว่าน่าจะเป็นตั๊กบริบูรณ์
อืม
คิดว่าตั๊กบริบูรณ์
หนูก็ว่าตั๊กค่ะ
มุกนะครับ
ตั๊กค่ะพี่ตั๊กใช่ใช่ใช่
นะมูนะ ผมว่าตั๊กฮะโอเค
กลับมาประจำที่เลยครับ
ไม่
ถ้าผิดกลับบ้านเลยเหรอฮะ
โอ้
อ่า
ตายแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยห้ามไปบอกใครนะฮะว่าผมมาร่วมรายการ
ถ้าผิดใช่ไหม
นะเก็บเป็นความลับนะพี่จอนะ
ถ้าผิดอ่ะก็ดูเฉลยก่อนดูเฉลยก่อนจะตอบว่าดวงตาคู่แรกคู่นี้เป็นดวงตาของ
พี่ตั๊กบริบูรณ์ค่ะ
ตั๊กบริบูรณ์
คุณตั๊กบริบูรณ์เรามาดูเฉลยเลยครับว่าดวงตาคู่แรกใช่คุณตั๊กบริบูรณ์หรือไม่ใช่ครับ
อ้าลุ้น
ใช่เหรอใช่
มา
ใช่แต่ไอ้เมื่อกี้นอนใต้ก็คล้ายนะ
และดวงตาคู่นี้เป็น
โอ้
ตั๊กบริบูรณ์ตั๊กบริบูรณ์
โอ้ ทำไมจำ ไอ้ผมจำไม่ได้อ่ะ
คู่หูคู่ฮาของพี่ป๋องเลย
ผมจำไม่ได้อ่ะ
ท่านจะสิตามันหลอกพี่หรือเปล่า
โอ
ตาไอ้เจ้าผมไม่คิดว่าการที่แบบเห็นแค่ตาแล้วมันจะ
้
มันจะหลอกขนาดนี้
คือมันจะหลอกได้ขนาดนี้
นี่ตาเข้าไปไกลถึงดาราฮอลลีวูดเลยนะนี่เห็นไหม
เออ
ตาคมคิ้วคมสวยงามมาก
คือคือคือเอาตรงๆคือหน้าไอ้ตั๊กอะผมใช้ว่ามันหล่อเลยนะถ้ามันสูงได้สักเท่าพี่จอนหรือว่าสูงอะไรกว่านี้
หล่อ สูงกว่านี้
แต่ตัวมันแค่เนี้ย ตัวเท่าราวนมผมอะตั๊กบริบูรณ์อะ สูงกว่าพี่กระป๋องนิดเดียวไอ้ตั๊กอะ
ตัวเขาเล็กมาก
เออ
ตัวเขาเล็กแต่หน้าหล่อ
ถ้ามันสูงอ่อนมันหล่อ
หน้าตาหล่อมากคุณตั๊ก
หล่อมากหล่อมากแต่นิสัยไม่ดี
แต่ ดวงตาคู่แรกผ่านไปแล้วดวงตาคู่ที่สองถ้าตอบถูกเงินรางวัลสะสมจะขยับขึ้นมาเป็น สามพัน บาททันทีไปดูกันครับว่าดวงตาคู่ที่สองเป็นดวงตาของใครครับ
สนับสนุนโดย Baby m i ไว้ซากุระ รถยนต์นิสสันโนต วีต้าเบอรี่
ไปดูกันครับว่าดวงตาคู่ที่สองเป็นดวงตาของใครครับ มาแล้ว
อืม
คุณมุกมีใครขึ้นมาในหัว
เขาจะชอบเล่นแบบหนังแบบหนังละครไทยป่ะคะไทยแบบไทยย้อนยุคเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อละครไทยย้อนยุค
ใช่ใช่เหมือนแบบเหมือน จากจากวงวงเฮ้ยประมาณนั้นคือเคยเคยเห็นเคยเห็นเขาในละครไทยค่ะแบบ
ครับ
เออโอเคโอเค
ชื่ออะไรคะ
โอเค
โอเคคืออะไรครับ
เอ่อที่เล่นเรื่องอะไรอเจ้าอ่ะที่เล่นเป็น เอ่อโกษาปานอ่ะ
คุณหมายถึงคุณเก่งชาติชายหรือเปล่าครับ
คุณเก่งชาติชาย
เออ ใช่ครับ
อืม
ผมว่าใช่ผมว่าใช่มุกว่าไง
คุณคิดว่า
น่าจะใช่ค่ะหนู
เอางี้ผมกำลังผมใช้คำ
น้องมุกนะ
หนูไม่รู้
นี้ดีกว่าคุณป๋องกำลังนึกถึงคุณเก่งชาติชายอยู่
ครับ
ถูกไหมฮะหลังจากที่เห็นดวงตาคู่นี้แล้วน้องมุกล่ะครับนึกถึงใครบ้างเอ่ย
ถูกครับ
คิดว่าใช่ค่ะเพราะว่าแบบหน้าเขาก็หน้าไทยด้วยเป็นพระเอกเล่นน่าจะใช่ค่ะ
อ๋อถึงได้บอกว่าชอบเล่น หนังไทยละครไทย
ใช่ค่ะละคร
ใช่
ย้อนยุค
ไทย
มุกพูดถูก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผมจำได้ว่าพี่เก่งชาติชายหูจะเป็นแบบเนี้ยหูก็จะดูแบบแข็งๆหน่อย
อย่างเงี้ยเหรอฮะ
อืม
เฮ้ยอะไร โอ๊ย มาไม่รู้เป็นเสียงบ้าไหมเนี่ย
ตกใจ
โอ้
แกเป็นคนขวัญอ่อน
คนกำลังดูอยู่ ผมขวัญอ่อน
ขวัญอ่อน
ผมเป็นคนขี้ตกใจ
ใช่
เข้าบ้านผีไม่ได้
หมดเวลาเรียบร้อยแล้วจะเลือกตอบหรือใช้ตัวช่วยครับ
มาค่ะใช่ค่ะ
มุกเลยมั่นใจ
ตอบเลยค่ะ
ชัวร์น้อง
น้องมุกจะตอบว่าดวงตาคู่ที่สองคู่นี้เป็นดวงตาของ
พี่เก่งค่ะพี่เก่ง
คุณเก่งชาติชาย
เก่งชาติชาย
ตอบมาแล้วว่าเป็นคุณเก่งชาติชาย จะใช่หรือไม่นะครับไปดูนะครับว่าดวงตาคู่ที่สองคู่นี้ใช่คุณเก่งชาติชายหรือไม่ใช่ครับ
ใช่
อ่า
ใช่
ลุ้นนะคะลุ้นลุ้นลุ้น
ใช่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  จำตาได้ใช่
ดวงตาคู่นี้เป็นดวงตาของ
ใช่ ใช่
คุณเก่งชาติชายคุณเก่งชาติชาย ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยม
ผมเอาจริงนะฮะ
พี่ป๋องเนี่ยมาแวบได้ทีหลังแต่น้องมุกในข้อนี้เนี่ยเหมือนแบบ
ครับ
คุ้นๆแต่นึกชื่อุ้ไม่ออกมาตั้งแต่ตอนแรกเลย
ค นๆใช่ใช่ค่ะ
ครับผมประสานกัน
ใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
คนหนึ่งรุกคนหนึ่งรับ
นี่ต้องอย่างนี้ครับการเป็นคู่กันที่จะช่วยกันเล่น
ถูกต้องครับผมใช่ครับผม
แล้วก็มาตบท้ายด้วยพี่ป๋องเลยว่าคนนี้เลย
ใช่ใช่ผมมั่นใจ
สองดวงตาผ่านไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาสู่ดวงตาคู่ที่สามซึ่งถ้าตอบถูกเงินรางวัลสะสมจะขยับขึ้นเป็น สี่พัน บาทนะครับไปดูกันเลยครับว่าดวงตาคู่ที่สาม เป็นดวงตาของใครครับ
โอ้โหโอเค
อ่า
โอ้โหโอเค
โอเคเลยพี่ป๋องว่าโอเคเลย
จบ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 
เพลงเพลงเขากำลังมาช่วงนี้เพลงเขากำลังมาค่ะ
มุกรู้อยู่แล้วมุกรู้อยู่แล้ว
นี่นี่
เป็นเอ่อเขาเป็นลูกชายของรุ่นน้องผม
พี่เจ
รุ่นน้องผมรุ่นน้องผมคุณเจ
อ๋อ ครับ
นะฮะ
ลูกชายพี่เจ
เขาจะมีลูกชายสามคน
ใช่
อือฮึ
มีสารพัดเจ้าเลย
อืม
มีสารเจ้าเลย
ใช่
ครับพี่
และ
ค่ะ
ป๋องกำลังไปถึง
ไอ้เจ้าเนี้ยไอ้เจ้าเนี้ยดูเหมือนว่าจะกำลังพีคเลยตอนเนี้ย
อ่าใช่
ครับ
ค่ะกำลังกำลังเพลง
กำลังดังมาก
อนุมุก
กำลังมา
คิดถึงคนเดียวกันหรือเปล่า
คน
คนเดียวกัน
คน
เดียวกัน
คนเดียวกันแหละฮะคนเดียวกันแหละ
เดียวกัน นี่ไม่ใช่เคยนะครับพูดกันไปพูดกันมาเอออห่อหมกปรากฏว่านึกถึงคนละคนกันอยู่ก็มี
คนละ
คนเดียวกันสิ
มันมีมันมี
คนเดียวกันค่ะ
คนเดียวกันคนเดียวกันคนเดียวกันคือน้องมันมี
มันมี
character ชัดมากอะ
อืม
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคิ้วตา อะไรอย่างเงี้ยคือมันได้แม่เข้ามา
ครับ
อ่า
น้องปิ่นใช่ไหม
น้องปิ่น
แล้วก็ได้พ่อเข้ามาอะไรเงี้ยผมว่านี่มันชัดมากเลยนะตานี่มันหล่อไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นลูกคุณเจ
คนเดียวเลย
คน
คนเดียวเลยฮะ
เดียวเลยใช่ค่ะ
เจ้าเลยนะ
แน่ใจ
เจ้านายค่ะ
เจ้านายเออ
เจ้านาย
ใช
เจ้านายที่ร้องเพลงอ่ะ
่
มีเจ้านายมีเจ้าขุนมีอีกเจ้าเจ้าสมุทรด้วยนะครับ
เจ้าสมุทร
ใช่แล้วก็มีเจ้าหนี้ด้วย
เจ้านี่นะพ่อเขาเจ้านี่เรา ถ้าตอบผิดล่ะ
ตอบผิดพี่กระทืบผมเลยดีกว่าพี่จอน
เหรอ
ผมจะนอนลงนะแล้วพี่กระทืบแล้วเรียกทีมงานน้องๆที่มาช่วยกันกระทืบได้เลยครับพี่
ขนาดนั้นเลย
ขนาดแล้วครับพี่
ไม่ต้องออกแรงกระทืบครับเดี๋ยวผมเคลียร์เองครับ
อันนี้คนที่อยากอยู่ครับคนที่อยากมากเลย
ได้ครับ
ป๋องนี่อยากมาก ตกลงว่าจะตอบนะฮะ
ค่ะ
ตอบว่าดวงตาคู่
ต่อฮะ
ตอบค่ะ
ที่สามคู่นี้เป็นดวงตาของ
น้องเจ้านายค่ะ
เจ้านาย
เจ้านาย
ครับผม
มาดูเฉลยกันเลยดีกว่าว่าสำหรับดวงตาคู่ที่สามคู่นี้ใช่ น้องเจ้านายหรือไม่ใช่ครับ
ใช่
ใช่
ใช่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 
ใช่หรือไม่ และดวงตาคู่นี้แน่นอนที่สุดแน่นอนที่สุด ไม่พลาดเลยนะฮะบ้านนี้เขาเป็นเอกลักษณ์เลยนะ
ชัดมากพี่จอน
ใช่
ทุกอย่างเขาชัดเลย
เป๊ะมากอ่ะ
นี่แสดงว่าเป็นแฟนๆน้องเขาอยู่เหมือนกัน
ก็มันน่ารักมันหล่อ
นะครับ
ผมไม่ชอบกุมารแก่เลยครับ
โจทย์กันเป็นโจทย์กันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เขาไปดูกัน เดี๋ยวเจอกันวันนี้
ผมกลัวจะเขาจะเอาผีไปหลอกผมไหมครับ
อ๋อ เขาเล่นของว่างั้น
ใช่ครับ
เหรอ
เขาเกี่ยวกับวงการผีใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ถึงว่านับวันหน้ายิ่งเหมือนผีเลยครับ
ไม่คือคืออย่างนี้พี่จอนคือเราทำอะไรเนี่ยนะฮะน้องมันคือเราทำอะไรมันต้องให้มันอินไปกับ
ครับ
อืม
งานที่เราทำ แต่ก่อนผมก็หล่อแต่ว่าพอทำรายการผีผมก็เอาหน้าไปถูกับพื้น
ก็รอแบบนี้เลย เพื่อให้มันเข้ากับเรื่องที่เราทำอืม
ให้มันเข้าคอนเซ็ปต์ไม่งั้นผมก็หล่อเหมือนพี่แหละพี่คือพิธีกรที่หล่อที่สุดในประเทศไทยผมบอกเลย
โอ้โห
โอ้
ผมบอกเลย
ผมว่าเข้ารายการเลยดีกว่าครับ
มา ผ่านไปเรียบร้อยแล้วสามดวงตานะครับมาดูกันเลยครับว่าดวงตาคู่ที่สี่ของเรานั้นเป็นดวงตาของใครครับ
โอ้โห
สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เครื่องปรับอากาศไดกิน
มาดูกันเลยครับว่าดวงตาคู่ที่สี่ของเรานั้นเป็นดวงตาของใครครับ
โอ้โห โอ้โห
มาแล้ว
โอ้ยยากว่ะ
โห
อันนี้ยากแล้วอันนี้ยากแล้วอันนี้ยากแล้ว
อันนี้เราอาจจะต้องปรึกษาน้องมุก
อันนี้ยากแล้วอันนี้ยากแล้ว
อื
ในฐานะเป็นสุภาพสตรีด้วย
ม
นะเพราะว่า
กัน
นัก ร้องไหมคะ
ผู้หญิงดารา นักร้องเหรอ
บางทีนักร้องกับดาราเนี่ยแยกกันได้นะแต่ว่าเขาจะแต่งหน้าไม่เหมือนกันนะผมสังเกตดูนะครับลองสังเกตดี
มันก็คล้ายๆกัน อืมเขามีหูไหมเขามีหูไหม
ๆมีครับพี่
แต่ว่าเขาจะมีหูซ้ายข้างเดียวครับ
เฮ้ยเขามีหูซ้ายข้างเดียวเหรอฮะ
ใช่ครับคนบ้าอะไรมีหูซ้ายสองข้างเลยครับ
เนี่ยเล่นด้วยเนี่ยช่วยนะเนี่ยเออชงมาแล้วก็โยนให้เนี่ย
เออ
โอ้ยนี่ยากอ่ะ
ถ้ามันยากไปสำหรับพี่ป๋องให้เปลี่ยนเป็นหน้าผีทั้งหมดเลยไหมครับ
เฮ้ย ถ้าเป็นสมมุตินะถ้าเป็นหน้าแบบว่ามนุษย์หมาป่า
เออ มาเป็นพวกเหล่า
เป็นเหล่าผีเอาผมทายได้หมดนะ
ผีทั้งหลาย ใช่ไหม
เอาผมรู้จักหมดนะอ่ะ
เออเออ
ผีกระสือผีกระหังอะไรเงี้ย
ได้หมดได้หมด
ผมได้หมดนะ
นี่ผีกระสือมาไม่เห็นตัวมันเห็นแต่ตาเนี่ยไม่เห็นตัวมันจะรู้เหรอ
เออ
อาจจะรู้ได้
ผมรู้ผมรู้
เขาดูมาทุกหน้าแล้วคนที่เล่นเป็นกระสือ
ใช่
หมดเวลาเรียบร้อยแล้วครับช่วยกลับมาประจำที่นิดหนึ่งแล้วบอกผมว่าจะใช้ตัวช่วยหรือจะตอบ
เล่นอะไร
เปิดปากค่ะ
เปิดปาก
ค่ะ
ทีมงานครับ พี่กระป๋องและน้องมุกขอให้ช่วยเปิดปากรูปนี้หน่อยครับ มาแล้วครับ
โอ้แล้วเปิดปากมาก็
นี่ท่านผู้ชมในห้องส่งบางท่านนี่ถึงกับร้องอุ๊ยร้องอ๋อแล้วนะฮะ
คือพอเห็นปากผมว่าปากเขาเล็กๆอ่ะ
ครับ
ผมนึกไปถึงเมียหนุ่ม
ผมพูดนินทาเมียเจ้าของรายการเลยครับ
อ๋อพี่เมย์อ้า
ใช่ฮะ
โอ้
ผมด่าได้หมดแหละครับ
<laughs> โอ้นี่นินทาเมียเจ้าของรายการเลย
ผมด่าหมดแล้วฮะแต่เมย์ผมไม่ว่าเขาเพราะเขาน่ารัก
อ๋อนี่คุณกำลังนึกถึงคุณเมย์
คุณเมย์
คุณเมย์
แต่ผมไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะ
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือน
มาฮะอันนี้กำลังนึกถึงคุณเมย์อยู่
ผมรู้ว่าใช่ป่ะนะ แต่ว่าผมนึกไปถึงปากเขาคืออันนี้ถ้าผมเห็นหน้าตรงกับเป๊ะคือผมมั่นใจเลยนะ
เออแต่นี่มันหน้ามาเฉียงเฉียงสี่ห้า
เหมือนนะหนูว่าเหมือนพี่เมย์
ผมว่าน่าจะเป็นเมย์
น่าจะเป็นคุณเมย์
เป็นน้องเมย์แฟนหนุ่มอ่ะ
คุณหนุ่มกรรชัย
อ่า
พี่เมย์
มาต้องตอบแล้วครับ
โอเค
ว่าดวงตาคู่ที่สี่คู่นี้เป็นใครครับ
พี่เมย์เฟื่องอารมณ์ค่ะ
ทายว่าเป็นคุณเมย์เฟื่องอารมณ์
ใช่ค่ะ
นะฮะก็คือแฟนคุณหนุ่มกรรชัยนั่นเอง
เห็นด้วยครับ
คิดว่าน่าจะใช่ยังไงพี่ป๋องคิดว่าน่าจะใช่แล้ว
คิดว่าใช่ครับ
และดวงตาคู่ที่สี่คู่นี้ใช่คุณเมย์เฟื่องอารมณ์หรือไม่ใช่ครับ
ก็เห็นหน้า
ใช่ใช่แต่ก็หนูว่าแบบ
หน้าตรง เออเออ
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
เออเออ
โอ้โหยากมาก
ยากพี่พี่จอน
เห็นไหมฮะ
คือยากเพราะว่าหน้าใหญ่ไง
มันเต็มเลยเต็มจอ
คือมันเต็มมาแล้วมันเออ
เป็นภาพที่แคบมาก
ใช่
ครับผม ถ้าไม่เปิดปากนี่อาจจะไม่รู้เลยนะครับ
โอ้ไม่เห็นไม่รู้เลยพี่
เพราะว่ามันไม่เห็นรายละเอียดของหน้าเลย
ไม่รู้ไม่เห็นจริงไม่เห็นจริงไม่เห็น
หน้าสวย
สวยก็สวยมาก
นะครับปากจิ้มลิ้มเลยปากสวยปากเล็กๆอย่างที่คุณพี่ป๋องว่า
ปากเล็กๆอะฮะโอ้แล้วลูกสาวน่ารักเชื่อมาอยู่
นะครับน้องเมย์ของเรา ครับสามีอะครับ
สามี ผมผมไม่อยากร่วมงานกับคนคนนี้ ผมไม่ชอบ
เขาเป็นคนน่ารัก
เขาเป็นคนไม่ดี
อ๋อ
<laughs> ฉะนั้นใครที่ทำงานกับเขาผมว่าก็ไม่น่าก็ไม่น่าจะดีด้วยเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ มามาถึงดวงตาคู่ต่อไปดีกว่าเราจะได้ไปถึงครึ่งทางของเราสักทีหนึ่งครับดวงตาคู่ที่ห้าไปดูกันเลยครับว่าดวงตาคู่ที่ห้านั้นเป็นดวงตาของใครครับ
โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย หนักแล้วกู
พี่ป๋องไม่ต้องไปไหนครับ
ฮะเอา
หมดหมดเวลา
เอา
เดี๋ยวต้องไปเคารพธงชาติแล้วครับครับผมจำดวงตาคู่นี้ไว้ก่อนดวงตาคู่ที่ห้าให้ดูไว้วันนี้หมดเวลาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับพบกันใหม่ตอนห้าโมงครึ่งหลังจากรายการดาวินชีพบกับเรา The eyes ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ